ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ ช่องอิสานเมืองเหนือนะครับ จะมานำนำเสนอวิธีการเอาเมือกเมือกปลาไหลออกนะครับ นี่ครับปลาไหลที่เขาไปหามาได้เมือกมันไหลครับ นี่ครับจะเป็นเมือกเป็นอะไรแบบนี้ครับผม นี่ครับเมือกมันจะออกไหลๆแบบนี้ครับ เห็นยังกินกับแซ่บครับผม ครับผม ผมมีวิธีการ มีวิธีอีสานอิสานเมืองเหนือมีวิธีการเฮ็ดเมือกปลาไหลออกครับผมนี่ครับเมือกเมือกไหลๆสิ จะหายไปครับผมแต่ผมมีเมือกเลย เฮ็ดหยังกินก็แซ่บครับผม ปลาไหลนะครับผม สูตรเอาเมือกปลาไหลออกครับผมครับผม เดี๋ยวครับผมขออนุญาตฟักกันมื้อนี้ว่าสิอ้อมครับผมว่าสิอ้อมปลาไหล ขออนุญาตฟักแป๊บหนึ่งนะครับฟักแล้วเดี๋ยวมาให้เบิ่งวิธีการนะครับผมเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับผม ก็ได้ฟักเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับผมทำให้ปลาไหลบ่คาวครับผม ฟักเสร็จแล้วเขาก็อ่ะ เบิ่งนะครับวิธีนี่ครับ ปลาไหลข้าวหลายๆครับผมปลาไหลข้าวมันมันข้าวครับผม ปลาไหลมันมันเมือกครับผมมันเป็นเมือกเมือกข้าวครับผมเมือกข้าวหลายๆก็ น้ำส้มสายชูมันถ้วยหน่อยนึงครับผมบ่ต้องใส่หลาย ครับถ้าเบิ่งประมาณประมาณสองทัพพีครับผมสองทัพพีประมาณนี้แหละเทเลยครับผม อ่า เทเสร็จเท่ากับขยำครับผม ขยำเลยขยำขยำขยำ ขยำนี่ครับ พอขยำแล้ว เมือกมันจะบ่มีครับผมมันจะบ่มีเมือก มันจะบ่มีเมือกครับผม เดี๋ยวผมล้างให้เบิ่งกันครับผม อ่ะมาเบิ่งกันเลยครับผม ผมบ่ได้ล้างนะครับผมเบิ่งสดๆเลยครับผม ที่การล้างครับผม อืม นี่ครับผม นี่ล้างเขาก็เปิด เปิดน้ำไว้ครับผมเปิดน้ำใส่กระมังไว้แค่ตรงนี้ครับผม อืม เอาก็ลงเอาลงล่างเลยครับบัดนี้ เอาลงล่างเลย ลงล่างเลยนี่เลยเบิ้งเลยครับนี่ครับผมมีเมือกครับผมเมือกจะหายไปครับผม นี่ครับผม เอาไปต้มเขาเขาเอาไปต้มเอาไปอ้อมกระแสบครับผม มัน เมือกข้าวมันมีครับผมนี่ครับ เลยครับหมดจดเลยครับ ล่างแค่เท่านี้ครับผมล่างน้ำแค่น้ำเดียวครับผม ล่างแค่น้ำเดียวก็รู้เรื่องเลยครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับคนมักปลาไหลครับผม ปลาไหล มันทำให้ รสชาติปลาไหลมันโอเคขึ้นครับผม ชู่ขึ้นอีก ขออภัยสำหรับคนที่หูแล้วนะครับคนที่โบสำหรับคนที่บ่ทันรู้นะครับคลิปนี้ นี่ครับ งามเลยครับ เออบ่มีเมือกครับผม เมือกกับบ่มีครับผม นี่ครับนี่เมือกมันจะมาอยู่นี่ครับล้างออกแล้ว เมือกจะไปเกาะนี่นี่ เดี๋ยวเทลงไปเลยครับผม มาไม่มีเมือกเลยครับนี่ครับ สมสายชูมันจะไปซอย ขจัดเมือกออกครับผม แหม เจ๋วเลยครับเดี๋ยวนี่นะครับมีทริค เล็กๆน้อยๆครับผมปลาไหลครับผม นี่ครับผม บางทีอ้อมมาแรกนี่ครับผมเมือกไม่มีเลยครับนี่ครับ จากเมื่อกี้เมือกเต็มเลยครับ พอหามาได้ใส่ช่องฟิตไว้เมือกมันไหลครับผมเวลาออกมาเมือกไหลก็ น้ำส้มสายชูครับผมล้าง จังสี่เลยครับผม ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ฝากช่องนี้นะครับผมอิสานเมืองเหนือ ฝากช่องอิสานเมืองเหนือนะครับผมมีทริค มีเคล็ดลับวิธีการ แนวอื่นอย่างไรก็สิมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่า สำหรับมื้อนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ